EasyKetoTam ที่เห็นนี้คือชายทะเลของหาดสามร้อยยอดที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ สวยงามมากเลย สวยมากเลยค่ะ ไม่มีผู้คนเลยมีแต่เราเท่านั้น โหตอนนี้น้ำขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นเย็น ตอนเย็นก็เป็นลมบก ลมบก ก็จะพัดเวลาคืนน้ำมันจะขึ้นนะคะ ถ้าลมทะเลก็จะพัดตอนกลางวัน เห็นเรือไหม เรือ เป็นเรือเล็กนะคะ ไหนอะ ชอบมากเลย คือว่าทะเลนี้นะคะ มันยังเป็นอะไรที่บริสุทธิ์มากๆเลยอ่ะ ดีมากๆเลย มันไม่เหมือน Huahin ชะอำนะคะ ที่แบบผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ยังเหลือความเป็นธรรมชาติให้เห็นเยอะมากเลย ดูดิ ดูดิ ดูน้ำ ดูฟ้า ดูเขา อุ้ยนี่น้ำมาใกล้เราเลยนี่ น้ำมาใกล้เลย น้ำซัดมา วันนี้น้ำขึ้นนะคะนี่ ปกตินะคะ เวลาที่น้ำไม่ขึ้นนะคะ พี่แต๋มเดินลงไปถึงนู่นเลยนะคะ ชายหาดจะเดินเข้าไปไกลมากเลยค่ะ วันนี้น้ำขึ้นมา ก็เหลือชายหาดแค่นิดเดียวนะคะ เนี่ย เหลือชายหาดแค่นิดเดียว ให้ดูชายหาด มีคนที่ ใส่เสื้อสีแดงนะคะ มากับเราเอง นี่เห็นไหมคะ ชายหาดก็เหลือไม่เยอะนะคะ แล้วก็มีต้นตรงต้นตาลเยอะแยะเลย มีแต่ความธรรมชาติที่สวยงามมาก ให้ดูบรรยากาศทั่วๆนะคะ ท้องฟ้าสีกำลังสวยงามนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ หรือว่าตกไปแล้วก็ไม่รู้เนาะ สงสัยจะตกไปแล้ว ไม่สิ ถ้าตกไปแล้วต้องมืดนะคะ คือว่าเราจะไม่เห็นพระอาทิตย์ตกน้ำทางทะเลฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์จะไปตกน้ำทางทะเลฝั่งเมืองชลนะคะ ซึ่งก็คือหาดพัทยาหาดบางแสนอะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนทะเลฝั่งเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ซึ่งก็คือชะอำ Huahin Pranburi สามร้อยยอดอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะเห็นเฉพาะพระอาทิตย์ขึ้นจากทะเลเท่านั้นค่ะ อ่ะให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ เสียงคลื่นกระทบฝั่งเนี่ยนะคะมันเป็นอะไรที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยนะคะ ดูบรรยากาศธรรมชาติให้สบายใจกันไปก่อนนะคะพี่แต๋มก็จะขอตัวไปเล่นน้ำทะเลก่อนละค่ะแล้วพรุ่งนี้พี่แต๋มจะพาไปดูชายหาดอื่นอีกนะคะ โห ท้องฟ้ามีความสวยงามเวอร์วังอลังการมากๆค่ะ จบวันนี้ที่ท้องฟ้าสวยงามนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แต๋มพาไปเที่ยวที่อื่นค่ะ วันนี้พี่แต๋มจะพามาดูเกาะนมสาวแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะยังเป็น300ยอดไหมคะ ยังเป็น300ยอดอยู่ นั่นเลยค่ะเป็นนมแหลมๆสองนม เขาเรียกว่าเกาะนมสาวค่ะ นี่นะคะดูใกล้ๆเกาะนมสาว ละครช่อง3หลายเรื่องเขามาถ่ายตรงนี้นะคะนี่ผู้กำกับเก่านี่ มาถ่ายละครเรื่องอะไรบ้างคะ
จอมใจจอมแก่นจอมใจจอมแก่น
จอมใจจอมแก่นใครเล่นคะ
เป็นกระท่อมอยู่นี้ชาคริต
กระท่อมอยู่เนี้ยแนวหิน
ชาคริตเล่นกับใคร
วิกกี้
ไหนกระท่อมไหนกระท่อมนู้นอ๋อตอนมาถ่ายละครนะ
เนี่ยอยู่กลางทะเล ทุกคนจะมาสร้างกระท่อมนี้
เขามาสร้างกระท่อมอยู่ตรงชายหาดนี้นะคะแต่ตอนนี้รื้อกระท่อมไปแล้วนะคะเรื่องอะไรอีกอะ
เกมกามเทพแอนยูเจนนี่
เกมกามเทพแอนดรูเล่นกับเจนนี่โหละครนานแล้วนะคะ
ได้ต่อ
ก็มีญาติโยมของพี่แต๋มนะคะมาถ่ายรูปถ่ายภาพกันโอ้โหนี่เหมือนเป็นหาดของเรา
วิตามินวิตามิน แดดแห่งวิตามิน
โอ้ชายหาดนี่มันเหมือนเป็นของเราเองไม่มีใครเลยมีแต่เราและญาติญาติเท่านั้นนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวกันนะคะตรงนี้เรียกอะไรคะพี่พอ
สาว
หาดนมสาว ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดนมสาวเพราะว่ามันมี เขาสองลูกที่เหมือนนมแหลมๆนั่นแหละ หูด้านหลังก็สวยมาก ยืน action นะคะ เหมือนเรามาเที่ยวหาดคนเดียวนี่เป็นหาดส่วนตัวของเราเลยนะคะ ยังมีความเป็นธรรมชาติมากนะคะ เหมือนกับมันบริสุทธิ์มากๆเลยค่ะ น้ำทะเลใสมากนะคะ น้ำใสมากน้ำใสมากน้ำใส มาก ถ่ายรูปหมู่ป่ะ อันนี้ก็เป็น ญาติโยมของพี่แต๋มเองนะคะ คือว่ามันเป็นหาดของเรานะคะ เราก็มา
เยอะอ่ะญาติโยมเยอะอ่ะ
ไม่มีคนอื่นเลยนอกจากเป็นญาติเป็นโยมอ่ะคนนี้คนขับรถของเรา คนนี้เป็นผู้กำกับละครช่อง3
นู่นอยู่ในทะเลนู่น
เฮ้ยฝรั่งเปลือยอยู่กลางทะเลกัน
ฝรั่งฝรั่ง
นี่ผู้จัดละครช่อง3 นี่
ฝรั่งอยู่นู่นฝรั่ง
อดีตอดีต
ไหนฝรั่งโอ้ฝรั่งอยู่ไกลๆนู่นลงทะเลไม่รู้แก้ผ้าเปล่าอ๋อใส่กางเกง สรุปว่าที่หาดนมสาวนี้สวยงามมากนะคะ นอกจากฝรั่งที่อยู่กลุ่มไกลๆนู่นว่ายน้ำกัน4 คนนะคะ ก็มีแค่พวกเราเท่านั้นเองนะคะ อยากให้น้องๆมาเที่ยวกันนะคะ โหมันมีความบริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ เป็นหาดทรายที่ เราเคยได้มาเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ของเราเมื่อสมัยที่เรายังเด็กๆนะคะ ซึ่งตอนนี้สมัยนี้ หาหาดทรายที่บริสุทธิ์ผุดผ่องแบบนี้ยากมากๆเลยค่ะ ให้ดูเนื้อทรายนะคะ ว่าเนื้อทรายนี้มันละเอียดมากเลยค่ะ เนี่ย ละเอียดมากเลยอะละเอียดมากเลยอะค่ะ โห สุดยอด พี่แต๋ม happy มากๆนะคะ และแล้วก็มาถึงวันที่3ค่ะ นี่คือทะเลปากน้ำปราณนะคะ ก็คือ เป็นปากอ่าวของ Pranburi คลื่นซัด ฝั่งสวยงามไหม วันนี้น้ำขึ้นนะคะ ช่วงที่เรามานี่น้ำขึ้นนะคะ ปริมขึ้นมาตรง ก้อนหินนี่เลย ไม่เห็นชายหาดเลยนะคะ แล้วก็มีคนเล่นว่าวตรงนู้นนี่ สวยงามมาก มีร้านอาหารชื่อ OX Food ด้วย ว้าว คนเล่นว่าวกันเยอะเลย จริงๆไม่ใช่ว่าวด้วยเหรอโอ้นะเพิ่งเห็นเขาเล่นสกี ไม่ใช่ว่าวนะคะเขาเล่นสกี โอ้ยมีคนเล่นสกีเต็มเลย อู้ เล่นกระดานโต้คลื่น มีคนเล่นกระดานโต้คลื่นเต็มเลยนะคะ นี่ไกลๆนู่นเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ทางด้านนี้ไม่มีคนแล้ว อยากจะเดินลงไปถ่ายรูปตรงนั้นน่ะ แม่ต้องระวัง ปีนหินลงไป เฮ้ยได้ระวัง เรากลัวตากล้องเราจะตกหิน
ระวังน้ำกระจายนะ
ลมมันแรงหัวมันจะปลิวนะคะ ทรายตรงนี้นะคะมันจะไม่ละเอียดเท่ากับทรายที่ตรง อ่าวสามร้อยยอดนะคะทรายก็จะหยาบหน่อยนะคะ แต่ว่าสวยงามมากเป็นเกล็ดเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเปลือกหอยมีเป็นเม็ดหินเนาะ ก็จะไม่เรียบเนียนเหมือนที่ตรงสามร้อยยอดนะคะ แต่ก็สวยค่ะ คือว่า ชายทะเลปากน้ำปราณนี่มันสวยงามมากนะคะ มีสาวน้อยสาวใหญ่มาถ่ายรูปกันนะคะก็คือญาติกันนั่นเองนะคะ โอ้ยไม่อยากออกจากที่ตรงนี้เลยค่ะคือว่ามันสวยงามมากเลยอ่ะแล้วก็ลมเย็นมากขนาดพระอาทิตย์นะคะวันนี้ แดดแรงมากนะแต่ว่าลมเย็นทำให้รู้สึกว่าไม่ร้อนเลยนะคะ ตอนนี้เรามาที่ ร้าน ไม่แน่ใจว่าชื่อยูริก้า ร้านยูริก้าทั้งนั้นน่ะ แล้วมันก็เป็นเบลล่าคอสตาเนี่ยตรงเนี้ยไม่รู้เรื่องเลยค่ะพี่ดา ชื่อร้านกาแฟคือยูเรกานะคะ ตรงนี้เป็น Pranburi แล้วนะคะก็ใกล้ๆ Huahin นะคะ เขตนี้เป็นเขตของ Pranburi ก็ยังเป็นทะเลที่แบบยังเป็น original ยังดูบริสุทธิ์มากมายอยู่เลย อันนั้นเป็นเขาอะไรไม่รู้เนาะเขาเต่าป่ะ อันนั้นเป็นเขาอะไรก็ไม่รู้นะ ทรายที่นี่ก็สวยงาม แต่ไม่ละเอียดเท่าหาดสามร้อยยอดนะคะ ชายหาดสามร้อยยอดทรายละเอียดสุดเลย เดี๋ยวเราจะไปถ่าย รูปตรงที่ เป็นจุดที่ใครๆก็ต้องมาถ่ายรูปกันเนาะ แล้วที่นั่งเป็นแบบเป็นหมอน น่านั่งมากเลยแต่นั่งกันแล้วลุกยากมากเลยค่ะ แล้วเราก็ต่อไปนะ นี่ นักท่องเที่ยวจะต้องมาถ่ายรูปกันแต่ก็จะไปนั่งถ่ายรูปเลยนะคะ หาไม่ยากเลยนะคะ นี่เขาก็จะถ่ายรูปแบบนี้
เอาน้ำก็
ประมาณนั้น ค่ะตรงนี้นะคะจะมีคนเที่ยวเยอะเพราะว่ามีร้านกาแฟชื่อดังนะคะอยู่ในก้านที่จะบอกเนี่ยค่ะคนก็เข้าคิวรอนะคะแต่ก็รอคิวกัน ระหว่างรอคิวแล้วก็มาหา มุมสวยๆถ่ายรูปได้ ทะเลก็ยังดีบริสุทธิ์มากนะคะ ร้านกาแฟก็ชื่อว่ายูเรกานะคะเขตนี้ก็อยู่ในเขต Pranburi ค่ะ จะเห็นว่ามีคนเยอะเหมือนกัน นั่งกัน คนนั่งกินอาหารกินกาแฟกันเยอะแยะมากมายเลย รอคิวกันไป ร้านน่านั่งมาก มาดิ ทีนี้พี่ดำจะมาถ่ายรูปตรงจุด เด่นของ สถานที่แห่งนี้นะคะ เขาก็จะนั่งถ่ายรูปกันประมาณนี้นะคะ ไอ้ ทิปปี้เหรอเขาเรียกอะไรนะแดน ไอ้อย่างเงี้ย อะไรที่ปี้นะ
ทีปี
ฮะ
ทีปี
ทีปี้ โอเค ถ่ายรูปกันหน่อยนะคะ action บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นต้นไม้ร่มรื่นนะคะหญ้าก็นุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็แผ่ไปก็จะเห็นเป็นทะเล จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นเขตของปราณบุรีนะคะ แต่คนก็ยังเข้าใจว่ามันคือทะเลหัวหินนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นเขตต่อเนื่องมานะคะ เดี๋ยวเราก็ไปนั่งกินกาแฟกินอาหารกันดีกว่านะคะ ได้คิวแล้วค่ะ โอเค ถ้ามาที่นี่นะคะ ก็จะเห็นว่ามีต้นตาลอยู่หนึ่งต้นนะคะ เป็นตาลเดี่ยวนะคะ แล้วถ้าเรามาไม่เห็นต้นตาลเดี่ยวก็แปลว่าผิดที่นะคะ ถ้ามาแล้วเห็นต้นตาลเดี่ยวก็แปลว่าไม่ผิดที่ค่ะ ก็รู้ว่าไปถามกันแล้วนะคะ เบลล่าคอสตาก็คือคอนโดค่ะที่อยู่ข้างๆเนี่ยค่ะที่มันมีตักชี้ให้ดูว่า มันมีสระว่ายน้ำมีอะไรต่ออะไรเนี่ยค่ะ นั่นแหละ ว่าแต่เพิ่งมาครั้งแรกก็เลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรแต่ก็ไปถามเข้ามาให้ค่ะ โอเคเนาะ มาถ่ายรูปหมู่กันนะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือเบลล่าคอสตาที่พี่แบบพูดถึงนะคะคอนโดมิเนียมที่บอกเมื่อกี้นะคะนี่ทางเข้านี่นะคะ แล้วก็เขาเขียนว่าเบลล่าคอสตาหัวหิน เพราะว่าจริงๆแล้วทะเลเนี่ยมันก็ต่อเนื่องมาจากชายทะเลหัวหินนะคะ ยาวมาเรื่อยๆ แต่ว่าสรุปแล้วเนี่ยบริเวณเนี่ยมันก็อยู่ในอำเภอปราณบุรีค่ะ คิดว่า ชายหาดหัวหินเนี่ยมันก็อยู่ในอำเภอปราณบุรีนี่แหละ แต่ตรงที่เราเข้ามาเนี่ยนะคะ ทางเข้าเขาจะเขียนมาตลอดทางว่า ทางเข้าวนอุทยานปราณบุรีค่ะ ก็ ประมาณนี้แหละ และแล้วก็มาถึงวันที่ 4 นะคะแต่ก็กลับมาที่หาดสามร้อยยอดอีกแล้วค่ะ เพราะว่าชอบมาก วันนี้นะคะ น้ำทะเลที่ชายหาดสามร้อยยอดนะคะ ขึ้นมาสูงกว่าวันแรกที่เรามาถึงอีกนะคะ คลื่นก็ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ แต่ลมแรงมาก ต้องคอยจับลมตลอดเวลาไม่งั้นผมจะปลิวนะคะ แต่ก็จะลงไปย่ำน้ำทะเลหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ เป็นการจบทริปที่นี่แล้วนะคะ เราก็ไปย่ำน้ำทะเลเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะ ก่อนที่จะจบทริปปราณบุรี สรุปว่าพี่ตักชอบ ชายทะเลที่ Pranburi มากนะคะ สงบแล้วก็เงียบแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็โดยเฉพาะหาด300ยอดเนี่ยนะคะพี่ตักชอบมากเที่ยวกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เบื่อค่ะโอเคมีชิงช้าให้นั่งชายทะเลด้วย ความจริงต้องมี2คนเพราะว่าเขามีชิงช้าให้2ตัว นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นที่สังเกตนะคะ คือว่ามีแผ่นป้ายใหญ่บอกว่าหาด300ยอดอำเภอ300ยอดนะคะ ก็เป็นอันว่ามาถูกที่ค่ะ หาป้ายนี้ให้เจอนะคะ ก็จะรู้ว่าคือหาดเดียวกันกับที่ตับพามาชมค่ะ มีเรือ ชาวประมงเล็กอยู่ลำหนึ่งตรงนี้นะคะ ดูเก่านะคะ แต่ก็น่าจะยังใช้การได้ดีอยู่นะคะ ฮัลโหลฮัลโหล วันนี้ก็กลับมาที่ หาด300ยอดนะคะ ก็ไปเที่ยวมาหลายที่เนาะโชว์น้องๆกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ตั๊กจะกลับกรุงเทพแล้วค่ะ โอ้ยขึ้นมานั่งบนบันไดวนเนี่ยนะคะ ตอนแรกว่าจะไปนั่งห้อยขาตรงนั้นนะคะ แต่พี่ตั๊กเสียวมากนะคะ เพราะว่า มันสั่นกระดิกกระดิกกระดิกนิดนึงนะคะ เพราะว่า ลมแรงมากๆเลยค่ะ โอเค เป็นอันว่าการพาเที่ยว ชายหาดทะเลของ Pranburi นะคะ ก็จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมีภาพวิดีโอก็จะส่งไปให้ดูนะคะบ๊ายบายผมจะปลิว กลับบ้าน